ได้เยอะหน่อยครั้งที่แล้วไม่ถ่ายตั้มไม่ถ่ายคนอื่นโวยวาย
ไม่ได้จะนอนไปอะ
ไม่มีรูปเขาเลย
ต้องแกล้งอีเป้ใส่เสื้อยืดเกงถามตอนนั้นแล้วตอนนั้นก็ใส่แขนสั้น
ตั้มมาตลอดไง ไม่ได้ต้องเขาอ่ะเขา
ไม่มีรูปป้าเลย
นิดนึง แอบเบียดหมดเลยเบียดเบียดลงไปเหมือนเหมือน
เมียใครเนี่ยเมียคนอื่นหรือเปล่าโวยวาย
อืมอย่างนั้นแหละถามตอนนั้นตอนนั้นก็เหมือน คนขับรถเดินเดินจากตอนนั้นมันเป้แกล้ง หนู
เออเออ แผนดีมีตัวเปลี่ยนเดี๋ยวตายกัน
พูดถึงเขาว่าไม่น่าจะมีตัวเปลี่ยนนะ
ลูกกระโดด วางเลยมกตบบอก วางแล้วไป
อะไรอะตั้ม <laughs> ตั้มยิงให้ใครอะ
นั่งหาเรื่องเรื่อง นั่งหาสิ
แล้วเราวางแผนแล้วพี่กุ้งก็วิ่งไปยิง อุ้ย ว้าวว้าว
ไม่ได้มาดิ เนี่ย อาเสียเอาเคสผมเบลได้อีกอ่ะ ถ่ายตลอดเวลา จะซื้อกล้องใหม่อยู่ตัวโซนี่ตัวที่พี่ตั้มดูอ่ะ
อุ้ย สั่งแล้วไม่มีของ
ของพี่ตั้มเอาสีอะไรไป
สีดำ
จะนนถามถามจะนนถามพี่ตั้มเอาสีอะไร
ได้เป้
อืม
โอ้โหไม่อยากขายโทรศัพท์
มันมีเน็กสามไงแต่มันไม่มีเน็กเน็กห้าคาตลาด
บอกเลย เออ หนูก็วันนั้นถามถามพี่ตั้มอยู่พี่ตั้มเอาสีอะไรจะได้ไม่ต้องเอาสีซ้ำกัน
ก็เอาซื้อสีดำสั่งสีดำไปเป็นเดือนแล้วเนี่ย
มันมีสีชมพูไหม
มีสีแดงสีแดงสีบอล เออสีแดงสีบอลสีดำ
จะได้จับกบ
โอ้ย เจ้า
มองขวัญมองขวัญเช็คก่อนนี่มีวิดีโอมาพอดีเป็นอะไร มาส่งไปกัน
ไม่มีอะไร
ไม่เคยได้เขา ถึงเวลา
ต้องเรียงไอ้นี่ด้วยเหรอแขวนมันต้อง
นี่ถ่ายต่อเนื่องหมด
เปล่า เปล่าไปเรียน
ครึ่งแรกเลยหรือว่าหมดเกม
เดี๋ยวมะนาวก็พักถ้าเมื่อยแขนก็เลิกถ่ายเมื่อยอะ เดี๋ยวรอเฮเสียงดัง
สวยนะ
อืม เมื่อกี้รูปพี่มะนาวไม่
ๆนี่ล่ะ
ได้ไงเนี่ย
โอ้
ถ่ายไฟอย่างนั้นน่ะสวย
พี่มะนาวชอบสะบัดเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายไปก่อน
อืม
เออแกตัดผมใหม่ไง
ค่อยเอา
มันลำ มันไม่ชิน
ปวดตัวเองไว้ว่าอยากปล่อยตัว
มันลำไม่ใช่มันมันอยู่ตรงคอนี้แล้วมันทิ่มนี่แล้วสะบัดออกอย่างนี้ โอ้ ปวดแขนแล้วนะ
คนสั่ง ผู้ควบคุมเกมอยู่ข้างหลัง
เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้ง
เนี่ยแหละเล่นดีที่สุดในทีม แกเล่นของแกทุกวัน ใบเหลือง เขามีใบเหลืองใบแดงเปล่าฟุตซอล อุ๊ย เยี่ยมมากพี่ก้อง
แกมายังไงแกเตะเองเลย
แกโมโหเล่นเล่นไม่ถูกใจแก
เอาไปลงโทษให้เล่นเองดีกว่า
วิ่งเป็นเตะเองเลยพี่ก้อง
อ๋อ
เหมือนที่วางแผนเหมือนที่วางแผนอย่าบุกอย่าบุกลงไปวิ่งกันกันนั้น